สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นเศรษฐีวิลสันด่างนะคะ อันนี้ป้าได้ยกยอดเมื่อวานนี้นะคะ วันเดียวใบเขาจะเหมือนเฉาๆไปนิดนึง วิธียกยอดก็ไม่ยากนะคะ นี่ใช้มีดคมๆที่สะอาด ตัดไปที่ลำต้น เว้นใบเขาไว้ เว้นใบเขาไว้สักใบสองใบก็ได้ ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปชำในกระถางนี่เลยนะคะ นี่มาดูต้นนี้ อันนี้ที่ป้าทำไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย รากน่าจะมีแล้ว เพราะว่าเขาแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว ส่วนอันเก่า ตอเก่า ก็มีแทงยอดขึ้นมาเหมือนกันเนี่ย เศรษฐีวิลสันด่างนะคะ ยกยอดง่ายๆ ต้นที่เราจะยกยอดนะคะ เราต้องสังเกตดูรอให้เขามีรากออกมาสักรากหนึ่งหรือสองรากนะคะ แล้วเราค่อยตัดยกยอด เพื่อที่เวลาที่เราเอาไปปักชำในกระถางเนี่ย เขาจะได้ฟื้นตัวเร็วนะคะ หลังจากที่เราตัดยกยอดเขาไปชำในกระถางแล้วนะคะ เขาให้รดน้ำได้ตามปกตินะคะ เรานำไปวางไว้ในที่ร่ม รอให้เขามีรากและจะเดินเติบโตต่อไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ